จะเกิดอะไรขึ้นหากโลกแบน สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือแรงโน้มถ่วงทั้งหมดจะอยู่ณจุดศูนย์กลางของโลกที่แบน และยิ่งคุณอยู่ห่างจุดศูนย์กลางมากเท่าไหร่แรงดึงดูดของโลกก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ด้วยเหตุนี้คุณจึงไม่สามารถเดินทางไปถึงขอบโลกที่แบนได้ วัตถุที่อยู่ใกล้ขอบโลกจะตกไปด้านข้าง ต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆจะเติบโตในแนวทแยงเนื่องจากธรรมชาติของพวกมันจะเติบโตไปในทิศตรงข้ามกับแรงดึงดูดของโลก ทั้งฝนและลูกเห็บจะตกเป็นแนวทแยงไปที่จุดศูนย์กลางของโลก มหาสมุทรก็จะถูกแรงโน้มถ่วงดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางด้วยเช่นกัน นั่นทำให้เกิดมหาสมุทรขนาดใหญ่ที่ใจกลางของโลก ดวงอาทิตย์จะโคจรเป็นวงกลมอยู่เหนือพื้นโลกนั่นทำให้ไม่มีวงจรกลางวันและกลางคืน โลกจะไม่มีโซนเวลาและฤดูกาลดังนั้นโลกใบนี้เป็นทรงกลมแบบเดียวกับดวงดาวต่างๆมากมายมหาศาลในห้วงอวกาศ นี่คือดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนใหญ่กว่าดาวเสาร์เกือบเจ็ดร้อยเท่า ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อว่า เจ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด บี มันมีฉายาว่าดาวเสาร์บวมสเตียรอยด์เนื่องจากมันมีลักษณะคล้ายกับดาวเสาร์แต่มีวงแหวนที่ใหญ่กว่าถึงหกร้อยสี่สิบเท่า ดาวดวงนี้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยทีมนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์สหรัฐอเมริกาพวกเขาค้นพบด้วยวิธีการทรานสิตหรือการสังเกตดาวเคราะห์โคจรผ่านดวงอาทิตย์ของมันและพบอีกว่านี่คือดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ที่อยู่ห่างจากเราไปสามร้อยสี่สิบสามปีแสง มันโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบใช้เวลาถึงสิบปีเลยทีเดียวนั่นหมายถึงหนึ่งปีบนดาวดวงนี้เท่ากับสิบปีบนโลกของเรา ระบบสุริยะของดาวดวงนี้มีอายุเพียงสิบหกล้านปีเท่านั้นซึ่งมีอายุน้อยมากเมื่อเทียบกับระบบสุริยะของเราที่มีอายุกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปี เป็นไปได้ว่าวงแหวนขนาดมหึมานี้กำลังก่อตัวและกลายเป็นดวงจันทร์ในอีก สองถึงสาม ล้านปีข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นหากดวงอาทิตย์กลายเป็นหลุมดำ หลุมดำคือเทหวัตถุลึกลับที่ดูดกลืนทุกสิ่งในอวกาศด้วยแรงโน้มถ่วงมหาศาลที่แม้กระทั่งแสงก็ไม่สามารถหนีรอดจากหลุมดำได้ซึ่งหลุมดำเกิดจากดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา ยี่สิบ เท่าขึ้นไปที่สิ้นอายุขัยลงและยุบตัวกลายเป็นหลุมดำซึ่งดวงอาทิตย์ของเรานั้นไม่มีมวลมากพอที่จะกลายเป็นหลุมดำได้แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าดวงอาทิตย์ถูกแทนที่ด้วยหลุมดำสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือดาวเคราะห์ต่างๆจะยังโคจรอยู่ในเส้นทางเดิมโดยไม่ถูกหลุมดำกลืนกินเข้าไปเพราะดาวเคราะห์ต่างๆอยู่ห่างจากขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำจากนั้นแปดนาทีเมื่อไร้ซึ่งแสงแดดโลกของเราจะเริ่มเย็นลงเรื่อยๆจนในไม่ช้าโลกก็ได้กลายเป็นดินแดนแห่งน้ำแข็ง ความหวังเดียวในการอยู่รอดของมนุษยชาติคือการอาศัยอยู่ใต้ดินและใช้ความร้อนจากใต้พิภพเพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้าในการดำรงชีวิตต่อไปแต่โชคดีที่สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะดวงอาทิตย์จะยังคงอยู่กับเราไปอีก ห้าพัน ล้านปีหลังจากนี้ นี่คือดาวเคราะห์ที่มีฉายาว่าดาวเคราะห์พเนจรที่ลึกลับที่สุดในกาแล็กซีทางช้างเผือก พี เอส โอ เจ สามหนึ่งแปดจุดห้า สองสอง มันคือดาวเคราะห์ที่ลอยเคว้งคว้างเพียงดวงเดียวอยู่ห่างจากโลกไป แปดสิบ ปีแสง ผู้ที่ค้นพบดาวเคราะห์ดวงนี้คือไมเคิลหลิว หัวหน้าทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาวาย โดยการใช้กล้องโทรทัศน์แพนสตาร์วันที่ถ่ายบนภูเขาฮาเลกาลา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทั่วไปแล้วดาวเคราะห์ทุกดวงจะโคจรรอบดาวฤกษ์หรือโคจรรอบดวงอาทิตย์แบบโลกของเรา แต่กับดาวดวงนี้มันล่องลอยท่ามกลางความมืดมิดในอวกาศเพียงดวงเดียว โดยไม่มีดาวฤกษ์แม่อยู่เลย นั่นทำให้มันได้รับฉายาว่าดาวเคราะห์พเนจร ถึงแม้ดาวดวงนี้ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ แต่มันก็ยังมีแสงภายในตัวของมัน เพราะดาวดวงนี้มีอุณหภูมิพื้นผิวสูงถึง แปดร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่าบนดาวดวงนี้อาจร้อนมากจนมีฝนตก ฝนเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากน้ำ แต่มันเกิดจากเหล็กที่หลอมละลายจากความร้อนนั่นเอง เราจะทำให้ดาวอังคารสามารถอาศัยอยู่ได้อย่างไร ดาวอังคารคือดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีลักษณะคล้ายกับโลกมากที่สุด ซึ่งมันเคยเป็นดาวเคราะห์ที่เหมาะสมแก่สิ่งมีชีวิตมาก่อน แต่แกนกลางของดาวอังคารได้สูญเสียสนามแม่เหล็ก ทำให้ชั้นบรรยากาศหายไป จนกลายมาเป็นดาวเคราะห์ฝุ่นสีแดงอันหนาวเหน็บในแบบปัจจุบัน แต่อีลอน มัสก์ได้มีแนวคิดที่จะทำให้ดาวอังคารกลับมาเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตอีกครั้ง ด้วยการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ หนึ่งหมื่น ลูกลงไปยังขั้วโลกของดาวอังคาร อีลอน มัสก์เชื่อว่าการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์จะทำให้ดาวอังคารอุ่นขึ้น และสร้างชั้นบรรยากาศคล้ายกับโลกขึ้นมา และเขายังมีแนวคิดที่จะส่งมนุษย์ไปเยือนดาวอังคารภายในปี สองพันยี่สิบหก และเพิ่มประชากรเป็น หนึ่งล้านคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ภายในปี สองพันห้าสิบ นี่อาจฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าอีลอน มัสก์สามารถทำได้จริงหรือไม่ นี่คือดาวเคราะห์ที่มีฉายาว่าดาวเคราะห์แห่งน้ำ เคปเลอร์ สองสิบสอง บี อยู่ไกลออกไปจากโลกประมาณ หกร้อย ปีแสง ดาวเคราะห์ดวงนี้คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงแรกที่นักดาราศาสตร์ค้นพบ มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าโลกประมาณ สองจุดสี่ เท่า และโคจรอยู่ในเขตที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต ซึ่งคาดว่าอุณหภูมิพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส เคปเลอร์ สองสิบสอง บี ได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์แห่งน้ำ เช่นเดียวกับดาวเคราะห์มิลเลอร์ที่ปรากฏในหนังระดับตำนานอย่างอินเตอร์สเตลล่า มหาสมุทรขนาดมหึมาปกคลุมเกือบทั่วทั้งดวงดาว ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดและวิวัฒนาการอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทรนี้ และหากคุณต้องการเดินทางไปเล่นน้ำที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ คุณจะต้องใช้เวลาในการเดินทางถึง สิบ ล้านปีเลยทีเดียว ในอนาคตข้างหน้า กาแล็กซีทางช้างเผือกของเราจะชนเข้ากับอีกหนึ่งกาแล็กซี นักดาราศาสตร์คาดว่าในอีก สี่พัน ล้านปีข้างหน้า กาแล็กซีทางช้างเผือกจะชนเข้ากับกาแล็กซีแอนโดรเมดาและเกิดเป็นกาแล็กซีใหม่ที่มีชื่อว่ามิลโกเมดา ซึ่งปัจจุบันทั้งสองกาแล็กซี่กำลังพุ่งเข้าหากันด้วยความเร็ว สี่แสน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่โคจรรอบโลกได้หนึ่งรอบภายใน หก นาทีเท่านั้น จากการชนกันของทั้งสองนี้จะทำให้กาแล็กซี่ใหม่เต็มไปด้วยดวงดาว ก๊าซและฝุ่นจำนวนมหาศาล และจะมีดวงดาวใหม่ๆเกิดขึ้นอีกมากมาย แต่คุณไม่ต้องกังวลว่าโลกของเรานั้นจะชนเข้ากับดาวดวงอื่นหรือไม่ เพราะในห้วงอวกาศกว้างใหญ่ไพศาลพอที่จะไม่ทำให้ดวงดาวต่างๆชนกัน และนอกจากนี้มันจะทำให้หลุมดำณใจกลางกาแล็กซี่ของทั้งสองชนเข้าด้วยกัน ซึ่งหลุมดำซาจิทเรียส เอ ที่หลับไหลจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และเราอาจได้เห็นท้องฟ้าที่สว่างไสวงดงามตระการตาจากใจกลางกาแล็กซี่ใหม่แห่งนี้ ย้อนกลับไปณยุคเริ่มต้นของระบบสุริยะ โลกไม่ได้เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต แต่มีอีกสองดวงด้วยกัน นั่นคือดาวอังคารและดาวศุกร์ ดาวศุกร์เคยมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต จนกระทั่งเมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ล้านปีก่อน เกิดกระบวนการสร้างพื้นผิวใหม่บนดาวศุกร์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้แมกมาจำนวนมหาศาลปะทุขึ้นมาสู่พื้นผิว และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศครั้งใหญ่ จนเกิดสภาวะเรือนกระจกรุนแรง และมีอุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส นั่นทำให้น้ำในมหาสมุทรเดือดและระเหยหายไปจนหมด ส่วนดาวอังคารมีแกนกลางที่เย็นลงมาก จนไม่มีสนามแม่เหล็กคอยปกป้องเหมือนโลกของเรา นั่นทำให้ลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ สามารถทำลายชั้นบรรยากาศของดาวอังคารได้ ทำให้น้ำในมหาสมุทรระเหยหายไปจนหมด แต่ดาวอังคารมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตมากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปี ดังนั้นอาจมีฟอสซิลของพืช สัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ที่รอคอยการค้นพบบนดาวเคราะห์สีแดงแห่งนี้ นักดาราศาสตร์พบว่าดาวดวงหนึ่งหายไปจากท้องฟ้าอย่างลึกลับ ในปี สองพันเจ็ด กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้ค้นพบดาวดวงนี้และถูกตั้งชื่อว่า เอ็น หกเก้าสี่หก บี เอช วัน มันมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง ยี่สิบห้า เท่าเลยทีเดียว แต่แล้วในปี สองพันสิบห้า กลับพบว่าดาวดวงนี้หายไปอย่างน่าพิศวง นักดาราศาสตร์คาดว่ามันสิ้นอายุขัยและกลายเป็นหลุมดำไปแล้ว แต่ที่น่าแปลกก็คือ ดาวฤกษ์ทั่วไปก่อนที่มันจะตายลงจะเกิดการระเบิดรุนแรงที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาและกลายเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำตามมวลของมัน แต่ดาวดวงนี้กลับข้ามขั้นตอนการระเบิดซูเปอร์โนวาและกลายเป็นหลุมดำไปในที่สุด ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดว่าดาวที่มีมวลมหาศาลประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอวกาศ อาจข้ามขั้นตอนการเกิดซูเปอร์โนวาและกลายเป็นหลุมดำไปเลย นี่อาจเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นการเกิดของหลุมดำในช่วงชีวิตของมนุษยชาติ ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อาจเป็นการค้นพบครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงทฤษฎีการเกิดของหลุมดำในอนาคตอันใกล้นี้